ประเด็นต่อมายังเป็นเรื่องที่ร้อนแรงอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องกฎกระทรวงยาบ้า 5 เม็ดถ้าเกิดใครพกไม่เกิน
ค่ะ
5 เม็ดเนี่ย ให้เข้าข่ายเป็นผู้เสพแล้วก็นำตัวไปบำบัดได้ โดยไม่ต้องรับโทษจำคุกนะครับ ตอนนี้มีหลายส่วนเนี่ย ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังคลิปผู้การแต้มนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับ เดี๋ยวเชิญฟังคลิปผู้การแต้มก่อนครับ
เอามาลงชื่อสัก10,000 คน แล้วถวายฎีกาเลย ถ้าเอาลองกันไหมครับ ผมจะศึกษาว่าทำยังไง แล้วผมจะเอา10,000 คนเนี่ยถวายฎีกา ให้แก้กฎหมายตัวนี้เพราะยาเสพติดเป็นปัญหา เป็น สารตั้งต้นในการก่อคดีอาชญากรรมร่วมทุกประเภทไม่ว่าลักปิ้งลักวิ่งชิงปล้น ข่มขืนกระทำชำเราสังคมอะไรต่างๆเกิดจากยาเสพติด 80% เกิดจากยาเสพติดทั้งนั้น และท่านรู้ไหม ว่าขณะนี้ทั้งประเทศ มีผู้ติดยาเสพติดประมาณ3 ล้านคน ถ้าใช้ยาบ้าวันละ1 เม็ดต่อวันต่อคนเนี่ย เราใช้ยาบ้าวันละ3 ล้านเม็ด และจะเพิ่มอีกเหรอ และจะเพิ่มตัวยาอีกเหรอ โดยหมอบอกว่า คนสามารถจะเสพยาเนี่ยได้ ไม่เกิน5 เม็ดถ้าเกิน5 เม็ดแล้วมันจะค้าง ผมเชื่อมึง ผมเชื่อคุณ แต่ผมถามว่ามึงเสพทุกวันวันละเม็ด2 เม็ดแล้วมันสะสมอยู่ในหัวในร่างกายเนี่ยแล้วมันไม่บ้าเหรอ แล้วมันจะแก้ปัญหาเหรอหรือบอกว่าเขาถ้าคนเสพไม่เกิน5 เม็ดแล้วเนี่ยมันเป็นผู้เสพมันจะไม่มีโทษไม่สามารถจะก่อคดีได้ไงมึงเอาอะไรมาคิด เราคิดดูดิเวลาเราจะตักกะเราจะปราบปรามยาเสพติด ถ้ายาเสพติด เข้ามาในประเทศน้อยลง คนเสพมันก็น้อยลง ถ้าคนเสพน้อยลงตัวยาก็จะเข้าประเทศน้อยลง แล้วกูถามมึงนี่ว่ามึงจะไปเพิ่มยาเสพติดทำไมวะ มึงเอาตรรกะไหนมาคิด เอาสมองไหนมาคิดกันไอ้พวกที่คิด แก้กฎหมายอันนี้ ถ้าคิดจะแก้กฎหมายจะทำประโยชน์มึงต้องแก้แล้วไม่ให้มียาเสพติด จะทำยังไง เอาละตรรกะบอกผู้เสพคือผู้ป่วย ผู้เสพต้องไปรักษา เพื่อไปให้หาย บำบัดรักษาแล้วจะคืนสู่สังคม ผมถามที่ว่ามึงมีสถานที่บำบัดรักษาเพื่อจะรับไอ้คนเสพ5 เม็ดหรือยัง และถ้าจับ5 เม็ด บอกเป็นผู้เสพส่งไปบำบัดมีที่บำบัดไหมเมื่อไม่มีที่บำบัดก็ส่งออกไปอยู่ในเมืองอยู่เหมือนเดิม แม่งก็เสพอยู่วัน5 เม็ดเหมือนเดิม แล้วมึงจะแก้ปัญหาไง แล้วพอเสพ5 เม็ดมึงก็ไปฆ่าเขาไปปล้นเขาไปจี้เขา แล้วมึงแก้ปัญหายังไง เพียงอย่างเดียวว่าถ้าจับไปแล้วมึงล้นคุก แล้วมึงจับล้นคุกแล้วมึงก็มายุ่งบำบัดมึงก็ใช้เงินเท่ากันเหมือนกันไหมผมถามว่าเนี่ยจะเป็นตาบาปเลยล่ะ ผมเรียนนายกเลยถ้าแก้ปัญหาได้แก้ เพราะคำว่าเสพไม่จำเป็นต้องมีเม็ด ไม่เห็นตัวยาถ้าสามารถตรวจพิสูจน์ตรวจฉี่ตรวจเลือด มึงเอาสารเข้าไปนั่นก็เสพแล้วแล้วมึงจะไปเขียนกำหนดเม็ดทำไมอ่ะ เปิดช่องให้มีการครอบครองมากขึ้นเหรอ เอาอะไรมาคิด และถ้าทำอย่างนี้ตัวยาก็จะเพิ่มมากขึ้นต่อไปตัวยาเนี่ย จะเข้าประเทศมากขึ้น เพราะมันไม่เสพเม็ดหนึ่งแล้วเพราะมันมีโอกาสจะเก็บไว้5 เม็ด งามหน้าล่ะและยิ่งต่างจังหวัดนะ มันระบาด เอาเป็นว่ายาเสพติดตอนนี้ระบาดทุกชุมชน ทุกบ้านเลยกัน ทุกบ้านแทบติดยาเสพติดนะเอาคุณคิดแค่นี้เลยกันตอนนี้ตำรวจต่างจังหวัดนะวันๆนึงไม่ทำหาอะไรเลย ต้องไประงับกับไอ้เพื่อคนคลั่ง ที่จะฆ่านู่นฆ่านี่อาละวาดจับตัวประกัน แทบทุกวัน เอาละบอกไอ้พวกนี้มันก็ต้องเอาไปเสพไปบำบัด ไม่ให้มันอยู่ในสังคมแต่ผมถามมึงมีที่บำบัดหรือยัง มึงจะไปบำบัดที่ไหนตำรวจจับมาก็บำบัดไม่ได้ก็ต้องปล่อย ก็ไม่มีที่บำบัดอ่ะส่งไปสถานบำบัด ไปอยู่วันสองวันก็ปล่อยก็มันไม่มีที่บำบัดอ่ะมึงจะทำอะไรอ่ะบำบัดคุณต้องให้ความรู้ ให้บำรุงดูแลรักษาเขา เพราะเดี๋ยวเวลามันอยากมึงจะเอาทำยังไงอ่ะ มีหรือยังครับ ยังไม่มี แล้วฝ่ายจะทำตัวนี้ได้กี่ปีครับ 2 ปี 3 ปียังไม่ครบวงจรเลยแล้วคุณจะทำไงอ่ะ แล้วคุณทำไมไม่นั่นล่ะทำไมไม่นั่นกันก่อน ทำอะไรมันสมบูรณ์ก่อนนะ แล้วคุณจะถึงออกกฎหมายออกพระราชกำหนดอันนี้มา ดังนั้นผมคิดว่า อันเนี้ยไม่เข้าท่าและตอนผับตอนเนี้ย ท่านรู้ไหมผมบอกให้ฟัง เรามีนโยบายให้ผับสถานบริการเปิดยานสว่าง ท่านไปดูได้เลยไอ้ผับที่เปิดยันสว่างนั้นยาเสพติดทั้งสิ้น เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งสิ้น ไม่ว่ากัญชากัญเชอเมากันทั่วทุกซอยบางซอยนี่เดินเข้าซอยนี่ทั้งซอย บ้านเมืองเราจึงไร้ขื่อแปรมากต่อไปสังคมบ้านเราจะเดินด้วยความหวาดผวา นอนหลับโดยหวาดผวา เพราะรัฐเอื้อประโยชน์ ในการกระทำความผิด เอื้อประโยชน์ที่จะสร้างสังคมให้เสื่อมโทรมมากที่สุดในยุคหนึ่งทักษิณเนี่ยจัดการกับเรื่องยาเสพติดได้ดีที่สุด เพราะมีการใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายเอาจริงเอาจังเจ้าหน้าที่สงการร่วมมือกันคุณท่านรู้ไหมยาบ้าเม็ดละ200 ถึง 300 บาทเพราะมันเข้าประเทศไม่ได้ หาเสพไม่ได้ตอนนี้ซื้อ3 เม็ด100แถมอีกเม็ดอีก นี่ไปเพิ่ม5 เม็ด แล้วคุณรู้ไหม ต่อไปตำรวจจับ 1,000 เม็ด มันก็รับตังค์ แล้วกูบอกกูแจ้งข้อหามึง5 เม็ด เอามึงเสพ พอเอามึงเสพมันก็ดีใจดิเอาข้อหาเสพ เพราะถือเป็นผู้ป่วย แล้วก็ส่งไปบำบัด ก็ไม่มีที่บำบัด ไอ้ที่ขาย1,000 เม็ดกลับบ้านไป เอามาลงชื่อสัก10,000 คน แล้วถวายฎีกาเลย ถ้าเอาลองกันไหมครับ ผมจะศึกษาว่าทำยังไง แล้วผมจะเอา10,000 คนเนี่ยถวายฎีกา ให้แก้กฎหมายตัวนี้ ถ้าปึกใครเห็นด้วยก็ ส่งคอมเมนต์หัวใจมาเดี๋ยวผมจะลองศึกษาที่ว่าจะทำยังไง ถ้าได้10,000 คนเนี่ยสามารถจะแก้กฎหมาย ถวายฎีกาให้ทบทวนได้ไหม จะเอาไปให้นายกได้ไหม ครับ บ้านเรามันแย่เราเป็นผู้นำ พวกเรามีผู้นำเนี่ย มันเหมือนมาตามโควต้า ว่าคนนั้นจะต้องได้กระทรวงนั้นได้กระทรวงนี้ โดยไม่พิจารณาเลยว่าจะมีความรู้ความสามารถมีแนวความคิดอะไรที่จะมาสร้างประเทศชาติแก้ปัญหาประเทศชาติผมว่าไม่มี
การแต้มกำลังศึกษานะครับรวบรวมหมื่นรายชื่อ จะไปยื่นถวายฎีกาเลยแก้ กฎกระทรวงนะครับผู้การแต้มยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องปิดผับตีสี่
ค่ะ
มันจะไปเชื่อมโยงกับปริมาณยาเสพติดอันเนี้ยมันจะเอื้อกันให้คนติดยาเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคำถามสำคัญว่าเอาอะไรคิด น้องนิ้น เขาเอาอะไรคิด
เอาหลายๆคนคิด
ใช่เดี๋ยวมีหมอชลน่านนะครับมาบอกแล้วนะครับว่าเอาอะไรคิดนะครับแต่ว่า เรานัดผู้การแต้มไว้แล้ววันที่16 กุมภาพันธ์รายการเดลินิวส์ทอล์คนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเรื่องยาบ้า
มาดูกันเยอะๆนะคะ
น่าจะดุเดือดเลือดพล่านแค่ไหนนะครับนี่อันนี้ก็ประเด็นของฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
ค่ะ